โดยเขื่อนลำพระเพลิงจังหวัดนครราชสีมานั้นเตรียมที่จะปรับแผนการส่งน้ำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ทำนาปี เพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง นายประเทืองวันดีหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เตรียมส่งน้ำให้กับชาวนาซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกอยู่ภายในเขตชลประทานด้านท้ายเขื่อน ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนี้ ถึงแม้ว่าเขื่อนลำพระเพลิงนั้นจะยังดำเนินการปรับปรุงเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำภายในเขื่อนยังไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากทางเขื่อนนั้นได้มีการผันน้ำภายในเขื่อนลำพระเพลิง ลงไปเก็บไว้ภายในอ่างเก็บน้ำลำสำลายทางด้านท้ายเขื่อน โดยสถานการณ์น้ำล่าสุดภายในเขื่อนลำพระเพลิงเหลือปริมาณน้ำดิบอยู่รวม 30 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น26%ของความจุเขื่อน ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพียงพอส่งน้ำให้กับเกษตรกรปลูกข้าวนาปี โดยไม่ต้องเลื่อนฤดูการเพาะปลูกแต่อย่างใด ซึ่งทางเขื่อนนั้นได้วางแผนส่งเสริมการเพาะปลูกรวมกว่า 90,000 ไร่ค่ะ ต่อด้วยสถาน